สวัสดีฮะ ง่วง <laughs> ง่วงแต่ก็ อยากมา คุยด้วยสักแป๊บหนึ่ง ก่อนเข้านอน พรุ่งนี้มีถ่ายเช้าด้วยฮะ เอ่อ ช่วงนี้หลายๆจังหวัดก็ ล็อกดาวน์ไปแล้วนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ฟังเพลงกันดีกว่า สักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยแยกย้ายไปนอนเนาะ
การเวลาทำให้เราต้องจากกัน ว่าคิดถึงใครคนนั้นที่จากไป ช่วยส่งถึงเธอ